สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแก้วนะคะ แก้วไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวแก้ว แก้วมีสามีแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีลูกด้วยกัน แก้วมีเพื่อนบ้านตั้งหลายคน ที่คุ้นเคย บ้างก็พูดคุยกับแก้วดี บ้างก็พูดคุยกับแก้วไม่ดี บางคนก็ไม่พูดคุยกับแก้วเอาซะเลย เพื่อนบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มีสนิทกับแก้วบ้าง ไม่สนิทกับแก้วบ้าง แต่แก้วก็มีเพื่อนสนิทอยู่คู่หนึ่งนะคะ ที่สนิทกันมาก ทั้งแก้ว แล้วก็สามีของแก้วนั้น สนิทกับคู่นี้มาก เรามีอะไรก็มักจะแบ่งปันกันใช้ แบ่งปันกันกินอยู่ตลอดเรื่อยมา เวลา พวกเรามีเรื่องสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ เราก็นัดกันมาดื่มมากินด้วยกันเป็นบางครั้ง แก้วสังเกตได้ว่า พอ คู่เพื่อนของแก้วที่แก้วสนิทได้มาดื่มมากินกันอยู่ที่บ้านของแก้ว รวมมีทั้งสามีของแก้วอยู่ด้วย พวกเราดื่มกันพอตึงๆ พอพูดคุยสนุกสนานด้วยกัน หันหน้าเข้าหากัน ล้วนแล้วแต่มีรอยยิ้ม มีแต่ความสนุก มีแต่เรื่องที่ดีๆ มาเล่าสู่ให้กันฟัง บางครั้งสามีของแก้วเขาก็มักจะพูดคุยเยอะมากไปหน่อย จนเพื่อนสาว เพื่อนของแก้วนั้น รู้สึกจะชอบคำพูดของสามีของแก้ว เมื่อสามีของแก้วพูดนั้น รู้สึกว่าล้วนแล้วแต่มีเรื่องสนุกสนานมาเล่าสู่กันฟัง เพราะสามีของแก้วนั้นเป็นคนที่พูดตลกขบขัน ชวนให้เพื่อนไม่เหงา และทำให้เพื่อนอยากคุยด้วยต่อ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขค่ะ แก้วมองคู่สาว ของแก้วออกว่าเขากำลังชอบคำพูดของสามีแก้วอยู่ เมื่อสามีแก้วพูดเรื่องอะไรขึ้นมา เขาก็มักจะให้ความสนใจ กับคำพูดของสามี แล้วก็มักจะพูดโต้ตอบกัน เป็นระยะเวลานาน จนแก้วบางครั้งก็รู้สึกไม่ดี ทั้งๆที่แก้วเป็นภรรยาของสามี แก้วกลับมองว่าคำพูดของแก้วนั้นที่พูดออกไปอยู่ในวงกลับไม่เข้าหูของสามีเลย สามีของแก้วให้ความสนใจเพื่อนสาวของแก้วซะมากกว่า ในคำพูดของทั้งสองนั้น รู้สึกว่าจะเข้าหูสามีมาก แก้วนั้น ได้แต่นั่งฟังสามีพูดคุยกับเพื่อนของแก้ว ที่เคยสนิทกัน เพื่อนของแก้วนั้นก็พักอยู่ในหมู่บ้าน เดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ละคนที่มานั่งดื่มเป็นเพื่อนแก้วกับสามี ล้วนแล้วมีแต่คนแต่งตัวเซ็กซี่ สวย เป๊ะ รูปร่างสมส่วน แต่ละคน สวยกันทั้งนั้นเลยค่ะ แก้วมองเพื่อนของแก้วบางครั้งก็รู้สึกหลงในความสวยของเพื่อนสาว แล้วกลับมาหันมองดูตัวเอง แก้วนั้นรู้สึกไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะความสวยของแก้วนั้น ยังไม่สวยเท่าเพื่อนสาวของแก้วเลย เมื่อแก้วเห็นสามีของแก้วนั้น พูดถูกคอกับเพื่อนสนิทที่มานั่งดื่มด้วยกัน ดูเหมือนว่าจะเข้าใจกันดีและมีรอยยิ้มตลอดเวลา แก้วก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าเขาจะคุยกันจะส่งสัญญาณอะไรสักอย่าง แก้วรู้สึกว่าสามี จะผิดสังเกต เมื่อแก้วสังเกตเห็นได้ สามีของแก้วนั่งดื่มอยู่ครู่หนึ่ง สักพัก สามีก็บอกกับแก้วว่า แก้ว เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ได้จ้ะพี่ แก้วเมื่อเห็นสามีขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ทันทีทันใดที่แก้วสังเกตเห็นได้ สามีแอบส่งหางตาให้กับเพื่อนสาวของแก้วที่นั่งอยู่ด้วยกันกับแก้ว เพื่อนสาวของแก้วแอบอมยิ้มให้กับสามีเบาๆ แก้วรู้สึกผิดสังเกตในตอนนั้น แต่แก้วก็เลือกที่จะเงียบไว้ก่อนค่ะ แก้วมองดูเพื่อนสาว ดูพวกเขามีความสุขกันมาก เมื่อมานั่งชิลอยู่ที่บ้านแก้ว ในเวลานั้นเป็นเวลา ช่วงเกือบๆทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงนั้น หน้าหนาวพอดีเลยค่ะ พวกเราทั้ง 3-4 คน ร่วมกันนั่งล้อมวงกองไฟ ที่สามีของแก้วนั้นได้ก่อไฟไว้ เพื่อเพิ่มแสงสว่างและเพิ่มความอบอุ่นให้กับพวกเราค่ะ สามีของแก้วเป็นคนที่น่ารักมาก เมื่อใครอยู่ใกล้แล้วก็ล้วนแล้วแต่ชื่นชอบ ชอบในส่วนที่สามีของแก้วมีความ entertain มีความเอาใจใส่สูงสำหรับผู้หญิง ที่สามีของแก้วเห็นแล้วรู้สึกพอใจ และอยากจะคุยด้วย แก้วเองก็รู้จักนิสัยสามีของแก้วดีเหมือนกัน ว่าสามีของแก้วนั้น กำลังชื่นชอบในแบบไหนอยู่ แก้วถึงได้พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับ ความชื่นชอบของสามีนั่นเองล่ะค่ะ ทุกๆครั้งที่เขาได้ใส่ใจแก้ว เวลานอน ในช่วงนั้น แก้วรู้สึกว่าแก้วมีความสุขมาก บวกกับบรรยากาศในหน้าหนาวแล้ว แก้วยิ่งชอบใหญ่เลยค่ะ สามีของแก้วให้ความอบอุ่นมาก แก้วมองตามหลังสามีเดินเข้าไปในห้องน้ำ จู่ๆเพื่อนของแก้วอีกคน แก้ว เราปวดท้องอ่ะ อยากจะเข้าห้องน้ำจัง เมื่อแก้วได้ยินเพื่อนสาวบอกกับแก้วว่าอย่างนี้ ไปสิ แต่อย่าไปนานนักล่ะ เราอยู่กันแค่สองคนเอง แก้วเหงาน่ะ จ้าจ้า เดี๋ยวฉันจะรีบไปรีบมาก็แล้วกันแก รอฉันอยู่ตรงนี้นะ ก็ได้ แก้ว ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเพื่อนสาวของแก้วนั้นคิดอะไรอยู่ แต่ด้วยความซื่อสัตย์เชื่อใจเพื่อน ก็คิดว่าเพื่อนนั้นปวดท้อง อยากเข้าห้องน้ำจริงๆ แก้วนั่งฝิงไฟอยู่กับเพื่อนอีกคน เราทั้งสองคนได้พูดคุยกันเรื่องทั่วไป เฮ้ยแก้ว แกเป็นอะไรวะ ทำไมดูหน้าตาเศร้าๆ แทนที่พวกเรามาบ้าน แกจะสนุกนะเว้ย เปล่าหรอกแก ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันแค่รู้สึกหนาวน่ะ อยากจะไปพักผ่อนแล้วนะแก เอ๊ะ แกนี่ก็แปลก พวกฉันยังไม่รู้สึกหนาวเลย ดูสามีของแกสิ สุมไฟกองท่วมหัว เปลวไฟร้อนระอุแบบนี้ แกยังจะมาหนาวอีก แกนี่ก็แปลกคนเฮ้ย ก็ไม่รู้สิแก จู่ๆฉันก็รู้สึกหนาวขึ้นมาเลย รู้สึกร้อนวูบวาบในตัวยังไงบอกไม่ถูก ฉันรู้ตัวเองดีนะแก เอาเถอะเอาเถอะนา ถ้าแกบอกว่าหนาว ฉันก็จะไม่ว่าหรอกนะ แต่ดู แก เหมือนแกจะมีความในใจอะไรสักอย่าง พูดให้ฉันฟังได้นะเว้ย แก้ว เปล่าเปล่าแก ฉันไม่มีอะไรหรอก ความในจงในใจอะไรล่ะ ดูสามีของฉัน เอาอกเอาใจฉันดีจะตาย ฉันก็ไม่รู้หรอกนะเว้ย รู้แต่ว่าฉันมาบ้านแกทีไร แกก็มีอาการแบบนี้ทุกทีเลย หนาวหนาวร้อนร้อนวุบวุบวับวาบ เหมือนทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างนั้นแน่ เอาจริงๆนะเว้ย แกหึงสามีของแกหรือเปล่าวะ แกพูดไป ฉันเนี่ยเหรอหึงสามี หึงสามี ใส่พวกแกเนี่ยเหรอ ไม่รู้แหละแก้ว ฉันก็ดูจากอาการของแกนี่แหละ เมื่อเห็นพวกฉันมาบ้านมาเล่นด้วยทีไร แกก็มักจะมีอาการแบบนี้อยู่บ่อยๆ ฉันก็ รู้สึกไม่ดีนะเว้ย ถ้าแกรู้สึกแบบนี้กับพวกฉันอยู่ แก ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับพวกแกหรอกนะ แกเป็นเพื่อนสนิทของฉัน และคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ฉันก็รู้ว่าพวกแกเป็นคนนิสัยยังไง แก้ว ฉันไม่ได้ว่าแกว่าให้ฉันอะไรหรอกนะ แต่ฉันกำลังคิดว่าแกกำลังคิดอยู่กับไอ้อ้อมอยู่ใช่ไหม ไม่รู้สิแก แก้ว ฉันดูออกนะ ฉันก็ คนเหมือนกันนะเว้ย ฉันก็ดูคนออกเป็นเหมือนกันแหละ นี่ฉันก็สังเกตไอ้อ้อมมานานแล้วนะ ไอ้อ้อมเพื่อนของเราดูผิดปกติไป เวลาเห็นสามีของเองไปเข้าห้องน้ำหรือไปที่ไหนสักอย่าง ไอ้อ้อมก็มักจะมีปัญหาทุกทีเลย ฉันก็ไม่ชอบนิสัยไอ้อ้อมแล้ว ทุกวันนี้รู้สึกแปลกๆ เม อย่าไปพูดให้อ้อมอย่างนั้นสิ อ้อมอาจจะปวดท้องจริงๆก็ได้นะ แก้ว แกน่ะเป็นแม่พระไปแล้วรู้ไหม สามีทั้งคนนะเว้ย จะให้เพื่อน มาหยามถึงที่บ้านได้ไงวะ แกต้องคอยสังเกตสามีแกให้มากกว่านี้สิวะ แก้ว แหม จะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะ ก็สามีของฉัน เขาก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะเว้ย บอกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำ เขาก็คงปวดท้องปัสสาวะจริงๆนั่นแหละ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็ได้ก็ได้ ฉันจะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะ แก้ว ถ้าแกใจกว้างแบบนี้ ฉันก็สบายใจ ก็แล้วแต่แกจะคิดแล้วกันนะ แต่ในใจของฉันลึกๆแล้วอ่ะ ฉันว่าไอ้อ้อมเพื่อนของเราเนี่ย ดูผิดสังเกตกับสามีของแกนะเว้ย ไม่เชื่อแกก็ลองสังเกตดูอีกทีก็แล้วกัน ถ้าไม่เชื่อฉันน่ะ ขอบใจนะเว้ยเม ที่ยังคอยเป็นห่วงฉันอยู่ ฉันดีใจนะที่ได้เพื่อน แบบพวกเธออ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะคอยดูก็แล้วกัน แล้วฉันก็รักสามีของฉันมากด้วยนะเว้ย ฉันไม่รู้ว่า สามีของฉันนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ฉันรู้แค่ว่าสามีของฉัน มีฉันแค่คนเดียว แล้วก็นอนอยู่กับฉันทุกคืนทุกคืน คงจะไม่นอกใจฉันไปแอบมีกิ๊กอะไรที่ไหนหรอกมั้ง เออ ใหญ่แม่พระก็คอยดูเธอนะ แก ฉันเข้าใจนะว่าแกเป็นห่วง สามีของฉันคงไม่อยากจะอยู่ห่างฉันละมั้ง ฉันเป็นเมียเขานะเว้ย เม คิดมากเปล่าเนี่ย เปล่าหรอก ฉันแค่เป็นห่วงแกน่ะ สักวันหนึ่งจะโดนเพื่อนสวมเขา นี่ฉันเตือนไว้ก่อนนะเว้ย จ้า แก้วกับเมย์เป็นเพื่อนที่สนิทกัน และรักกันมากมาตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งสองคน เมื่อมีอะไรค้างคาใจกันก็มักจะบอกเตือนกันอยู่เสมอมา เมย์เป็นคนที่น่ารักและนิสัยดีมากสำหรับแก้ว และเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ แตกต่างจากอ้อมเพื่อนสาวมากๆ เมื่อทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่นาน จนเลยลืมเวลา เอ๊ะ เมย์ ทำไมสามีของฉัน เดินไปเข้าห้องน้ำนานจังวะ น่าแปลก เออ ก็นั่นน่ะสิ หรือว่าสามีของเอง ตกส้วมไปแล้วเว้ย ไปดูกันปะ ไปสิเม แต่มันมืดนะ ฉันมองไป มุมห้องน้ำแถวนั้น ไม่ค่อยจะมีไฟเลยอะ หรือว่า สามีของฉัน จะเป็นอย่างนั้นจริงๆวะ จู่ๆ แก้วก็รู้สึกได้ว่าสามีของตัวเองนั้น ผิดปกติ เมื่อขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่เห็นออกมาสักทีหนึ่ง เหมือนกันกับอ้อมที่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเหตุผลที่ว่าเจ็บท้อง แก้วเมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว ก็รีบลุกไป ตรงไปที่หน้าห้องน้ำโดยทันที ในมือของแก้วนั้นมีไฟฉายหนึ่งกระบอก พร้อมกับเมย์ก็มีไฟฉายอีกหนึ่งกระบอกเช่นกัน เพราะแก้วนั้นรู้อยู่แก่ใจดีว่า รอบๆบริเวณบ้านของตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะติดไฟน้อยมาก เมื่อแก้วได้ใช้แรงผลักดันประตูห้องน้ำเข้าซะเต็มแรง ไว้ตายจริงเม มีอะไรเหรอแก้วเห็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่นะสิ โอ้ยฉันก็นึกว่าสามีของแกตกส้วมตายไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำแล้วเหรอ เปล่าหรอกเม แกนี่ก็ ทำให้ฉันตกใจไปได้ แล้วสามีของแกจะหายไปไหนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแก ถ้าออกจากห้องน้ำแล้วก็น่าจะเดินไปหาพวกเราที่กองไฟนะ แต่นี่สามีของฉันหายไปไหน แล้วยายอ้อมล่ะ ยังอยู่ในห้องน้ำห้องโน้นหรือเปล่า ไม่รู้สิแก แกกับฉันก็อยู่ด้วยกันนี่เม แล้วจะให้ฉันถามใครเนี่ย แก้ว แกทำใจดีๆไว้นะ แกต้องตั้งใจมีสตินะเว้ย ไป เดี๋ยวฉันพาไปดูอีกห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง เผื่อยายอ้อมมันอยู่ข้างใน ก็ได้แก แต่ฉันรู้สึกกลัวๆยังไงบอกไม่ถูกว่ะ ทั้งสองคนมุ่งหน้าตรงไปอีกห้องน้ำหนึ่งห้อง ที่อยู่ข้างๆกัน เมื่อแก้วกับเมย์ได้กระซิบหูกันเบาๆ ก่อนจะเดินตรงไปห้องน้ำอีกห้อง แก้วกับเมย์ก็ได้ยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำ เมย์ก็ได้ใช้มือของตัวเองผลักดันเปิดประตูห้องน้ำ เผอิญว่าประตูห้องน้ำนั้นก็ไม่ได้ล็อก ประตูห้องน้ำเปิดออกกว้างจนมองเห็นภายในทั้งหมด ในแต่ละมุมมีแต่อ่างแล้วก็ว่างเปล่า ไม่มีใครเลยในห้องน้ำนั้น เอ๊ะ ยายอ้อมไม่อยู่จริงๆเว้ย แก้ว จากนั้นแก้วก็รู้สึกใจหายขาอ่อนแรง รู้สึกไม่ดี อ้อมได้แต่เงียบน้ำตาคลอ อยู่ตรงนั้นเบาๆ ก่อนที่จะเดินกลับมาอยู่ที่เดิม ในเวลา1 ชั่วโมงผ่านไป ที่แก้วไม่เห็นสามีแล้วก็อ้อม อยู่ด้วยกันกับตัวเองเลย ในช่วงขณะนั้นทำให้แก้วรู้สึกไม่ดี และคิดไปไกลมากแล้ว สามีของแก้วกำลังจะทำอะไรอยู่นะ หรือว่าไปนอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องแล้ว ด้วยจากอาการที่แก้วดูสามีออกว่า แก้วคิดมากในตอนนั้นอย่างบอกไม่ถูก แววตาของแก้วมองไปที่เมย์เพื่อนรักที่อยู่ต่อหน้าของเธอ เมย์ได้โอบกอดแก้ว แล้วโอบไหล่แก้วลูบเบาๆ เมย์ปลอบใจแก้ว เอาเถอะนะเอาเถอะนะแก ไม่มีอะไรหรอกนะ แกรักสามีของแก แกก็เชื่อใจสามีของแกสิแก้ว คิดบวกกับสามีเข้าไว้นะแก้ว แกจะได้สบายใจยังไงล่ะ ปะ นี่มันก็2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้วเนี่ย กองไฟก็เริ่มอ่อนแล้วนะ ได้จ้ะเม ฉันขอบใจแกอีกครั้งนะเว้ย ที่คอยอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลาเลยอะเอาเถอะนา ยังไงแกก็เป็นเพื่อนฉัน ฉันไม่เข้าข้างแกแล้วจะเข้าข้างใครวะ ไปนั่งพักก่อน เดี๋ยวเอายังไงก็ว่ากัน แก้วกับเมย์แทบจะกลืนกินไม่ลง เมื่อไม่เห็นทั้งสองคนกลับมาที่เดิม ถ้างั้นแก้วขอตัวนะเมย์ถ้าเมย์จะกลับเลยก็กลับเลยนะ แก้วรู้สึกปวดหัวน่ะ บางครั้งสามีของแก้วอาจจะขึ้นไปนอนอยู่ที่ห้องแล้วก็ได้ ก็ได้ ถ้างั้นแกโทรไปหาฉันนะเว้ย ถ้าเห็นสามีของแกอยู่ที่ห้องแล้วน่ะ ฉันจะได้สบายใจ จ้ะเม งั้นฉันส่งแกอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ขับรถกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะแก จ้ะฉะนั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ จ้ะเม อันนี้ เอาไปกินที่บ้านด้วยแล้วกันนะ ขนมพวกนี้ฉันไม่กินหรอก ไม่อะ เอาไว้นี่แหละ ถ้าแกไม่กิน ก็เอาไว้ให้พวกเด็กๆแถวๆบ้านของแก ไว้กินก็แล้วกันนะ ก็ได้ก็ได้แก จากนั้นแก้วก็ได้ส่งเมย์กลับบ้าน ด้วยความในใจของแก้วนั้นรู้สึกเข้มแข็งมากในตอนนั้น เมื่อแก้วได้ส่งเพื่อนเมย์กลับบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็เก็บข้าวของที่พวกเขาได้นั่งกินกัน อุปกรณ์เครื่องดื่ม แล้วก็ห่อขนมนานาชนิด แก้วได้เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อย ในบริเวณบ้านของแก้วนั้นล้วนแล้ว มีแต่ต้นหญ้าอ่อนๆ เขียวชอุ่ม ถ้ามองดูช่วงตอนกลางวันแล้ว สวยงามมากๆ แต่ติดที่ว่าบ้านของแก้วนั้น มีไฟน้อยมาก รอบๆบ้านจึงมองเห็นความมืดมากกว่าแสงสว่าง แก้ว กับสามีทั้งสองคนชอบในมุมมอง ไฟฟ้าสลัวสลัว เพราะอยู่ด้วยกันสองคนนั้น แก้วมองเห็นว่า การใช้ไฟฟ้ามาก มันเปล่าประโยชน์เฉยๆสำหรับเธอ บ้านของแก้วเป็นบ้านปูน มีลักษณะเป็นบ้านสองชั้น ข้างล่างแก้วเปิดบ้านเป็นห้องโถงโล่งกว้าง มีแต่ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ แล้วข้างบนชั้นที่สอง มีห้องนอนอยู่สองห้องแล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ที่เธอนั้นได้จัดสรรสร้างกับสามีของเธอด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอนั่นเองล่ะค่ะ แก้วมุ่งตรงไปที่บ้านของตัวเอง แก้วเดินอย่างช้าๆ ด้วยใจของเธอนั้นกำลังสั่นคลอน ในเรื่องของสามีที่หายไปกับอ้อมอยู่ครู่หนึ่ง แก้วเริ่มใจคอไม่ดี กลัวว่าขึ้นไปบนบ้านแล้วจะเจอเรื่องที่เธอไม่คาดคิด เมื่อแก้วได้เดินขึ้นไปข้างบนบ้านชั้นสองอย่างช้าๆ เพื่อตรงไปที่ห้องของตัวเอง มือไม้ของเธอสั่นละลัว ในใจของเธอรุ่มเร้าร้อนเป็นไฟ อยากจะรู้ความจริง ว่าสามีของเธอนั้นอยู่ในห้องนอนจริงๆหรือเปล่า เอ๊ะ ประตูไม่ได้ล็อกนี่ แก้วได้เปิดประตูห้องนอนเข้าไปดู และแล้ว เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง พี่สันน่ะ เข้ามานอนก็ไม่บอก แก้วบ่นพึมพำอยู่ในใจ แล้วก็ยิ้ม เมื่อเห็นสามีนอนอยู่ในห้องนอนของตัวเองแล้ว เรื่องที่เธอคิด มันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นจริงๆ แล้วอ้อมเพื่อนรักของเธอนั้นหายไปไหน เมื่อสามีของแก้วหลับโดยไม่รู้ตัว ว่าตัวเองนั้นกำลังโดนภรรยาของตัวเองแอบมองอยู่ข้างๆกาย